สวัสดีค่ะ FC ช่องใบละพันการ์เด้นทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ ว้าว สวยมากเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นหนามตะขอนะคะ หนามตะขอ ดอกเขาบานนานนะคะ ต้นนี้ดอกจะบานนานมากเลย อันนี้รู้สึกว่าจะเกือบอาทิตย์ได้แล้วมั้งคะเนี่ย เดี๋ยวแม่ค้ามีต้นเล็กแบ่งปันนะคะ แม่ค้ามีต้นเล็กแบ่งปัน สำหรับต้นเล็กนะคะ ไซส์กระถาง 2.5 นะคะ ไซส์กระถาง 2.5 นี่ค่ะ ดอกน่ารักมากเลยนะคะแม่ค้าส่งต่อให้กระถางละ 20 บาทนะคะ กระถางละ 20 บาทนะคะ ค่ะ แล้วก็มากันที่แพทองนะคะ แพทองอยู่ที่ 150 บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นแพทองแคะนะคะ ส่วนต้นนี้จะเป็นแพทองตัวใหญ่นะคะ จริงๆน้องจะสีเหลืองเหมือนกับแพทองแคะนะคะ แต่ว่าไม่ได้แสงค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่ค้าจะต้องย้ายไปไว้ในที่ที่แสงเพียงพอนะคะ น้องก็เลยจะออกเขียวๆนิดนึง ตัวนี้อยู่ที่ 80 บาทนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นไผ่มังกรทองนะคะ หรือว่าเป็นไผ่ญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ที่ 80 บาทนะคะ อันนี้ก็คือรับไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะ น้องยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ น้องเป็นไม้ที่เลี้ยงแดดได้นะคะ เลี้ยงแดดได้ แล้วก็ โซ่เก้าชั้น ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นไม้หน่อนะคะ ไม้หน่อ ตัวนี้จะมีสอง ไม่แน่ใจว่าหนึ่งหน่อหรือสองหน่อนะคะ อันนี้แม่ค้าให้ที่ 300ส่งฟรีนะคะ อันนี้ 300ส่งฟรี ส่วนอันนี้ก็ 300ส่งฟรีนะคะ ไซส์นี้ก็ 300ส่งฟรีนะคะ ตัวนี้นะคะอยู่ที่ 150 บาทในกระถางดินเผานะคะ ส่วนกุหลาบหินค่ะ อยู่ที่ 80 บาทนะคะ ไซส์กระถาง 6 นิ้วนะคะ ส่วนไซส์กระถาง8 นิ้วนะคะ 8 นิ้วก้นตื้นนะคะ อยู่ที่กระถางละ 100 บาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 260 บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร่มญี่ปุ่นนะคะ เขามีลูกติดไปแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นลูกของเขานะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับจันนาคนะคะ จันนาคอยู่ที่กระถางละ 100 บาทนะคะ นี่นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นจันแดงนะคะ จันแดง แต่ว่าแม่ค้าไม่ทราบนะคะ ว่าตัวนี้คือแดงอะไรนะคะ อันนี้จะเป็นต้นแม่เขานะคะ แล้วก็ ส่วนต้นลูกนะคะ ส่วนต้นลูกอยู่ที่ 80 บาทนะคะ ต้นลูกของจันแดงนะคะ แล้วก็สำหรับอันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นจันขาวนะคะ จันขาวอยู่ที่ 120 บาทนะคะ อันนี้จะเป็น พลูบราซิล3สีนะคะพลูบราซิล3สีอยู่ที่80 บาทนะคะ ส่วนไอวี่ค่ะ80 บาทนะคะ แล้วก็สำหรับต้นนี้นะคะต้นนี้ก็จะพัดโบกทองนะคะหรือว่าว่านเสน่ห์จันทองนะคะที่หลายๆคนเรียกว่าว่านเสน่ห์จันทองบางท่านก็จะเรียกว่าพัดโบกทองนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นน้องก็เป็นไม้มงคลนะคะทั้งสองชื่อเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือน้องชอบแสงลำไรนะคะหรือว่าแสงเช้าก็ได้นะคะถ้าน้องได้รับแสงนะคะสีใบของน้องก็จะเข้าสีเหลืองทองแบบนี้นะคะอยู่ที่กระถางละ100 บาทนะคะ ส่วนต้นนี้อยู่ที่80 บาทนะคะอันนี้ก็จะเป็น บีโกเนียนะคะรู้สึกว่าเหมือนจะมี หนอนมารบกวน อันนี้อยู่ที่80 บาทค่ะส่วนต้นนี้นะคะต้นนี้ก็จะ80 บาทเหมือนกันนะคะตัวนี้จะเป็นเปเปอร์นะคะ เปเปอร์ แล้วก็สำหรับต้นนี้นะคะต้นนี้ก็อยู่ที่80 บาทเช่นกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นบีโกเนียเหมือนกันนะคะแล้วก็ ผีเสื้อนะคะผีเสื้อน้องเป็นตัวหน้าใบแบบนี้นะคะหน้าใบจะเรียบนะคะไม่มีลวดลายนะคะอยู่ที่80 บาทแต่หลังใบน้องจะเป็นสีแดงสีม่วงแดงแบบนี้นะคะในกระถาง6 นิ้วนะคะส่วนตัวนี้หน้าใบจะเป็นลายนะคะสวยงามมากเลยค่ะน่ารักมากเลยนะคะอันนี้อยู่ที่กระถางละ200 บาทขอ FC รับหน้าร้านนะคะเพราะว่าแม่ค้าใส่กระถางดินเผามี2กระถางนะคะแล้วก็ส่วนต้นนี้นะคะออมเพชรต้นนี้นะคะอันนี้ก็สวยมากเลยรู้สึกว่าน้องจะเอียงหาแสงไหม แม่ค้าให้ที่กระถางละ80 บาทนะคะสวยมากเลยมีว่างอยู่3กระถางเดี๋ยวแม่ค้าจะเก็บไว้อีก1กระถางนะคะแม่ค้าจะเอาไปใส่กระถางดินเผานะคะ มีว่าง อยู่2กระถางดีกว่าเดี๋ยวอีกกระถางนึงแม่ค้าเก็บไว้ นะคะ80 บาทนะคะสำหรับออมเพชรนะคะแล้วก็บีโกเนียค่ะบีโกเนีย ตัวนี้นะคะดอกสีขาวนะคะ นี่สวยมากเลยใบ เป็นจุดแบบนี้นะคะ อยู่ที่กระถางละ150 บาทนะคะสำหรับบีโกเนียรายจุดนะคะหรือมาคูราต้านะคะอันนี้อยู่ที่50 บาท นี้50 บาทนะคะ อันนี้ก็50 บาทนะคะจริงๆก็มีหลายตัวนะคะแต่อยู่อีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวแม่ค้าจะไปถ่ายให้ แล้วก็ต้นนี้อยู่ที่ 50 บาทเหมือนกันนะคะ50 บาทเหมือนกันตัวนี้จะเป็น เศรษฐีพันล้านนะคะเศรษฐีพันล้านใบลายแม่ค้ายังไม่เปลี่ยนกระถางนะคะจะใส่4 นิ้วไว้ก่อนนะคะเพราะว่าจะได้ส่งง่ายๆแล้วก็ราคายังอยู่ที่ราคาเดิมนะคะแล้วก็อันนี้จะอยู่ที่50 บาทเช่นกันนะคะเศรษฐีพันล้านตัวใบสีเขียวนะคะ น้องเป็นไม้เลี้ยงแดดได้ทั้งวันนะคะเป็นไม้เลี้ยงแดดได้ทั้งวันถ้าน้องชอบแสง สมมุติน้องได้แสงทั้งวันสมมุติ ถ้าน้องได้แสงทั้งวันนะคะไม่ต้องสมมุติค่ะเอาเรื่องจริงน้องได้แสงทั้งวันนะคะสีน้องจะเข้าสี สีออก แดงชมพูนิดนึงอันนี้ก็คือแสงไม่เพียงพอนะคะตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะอันนี้ก็แสงไม่เพียงพอนะคะ แล้วก็สายใยรักค่ะ อ๋อ ขออภัยค่ะก้ามปูหลุดค่ะก้ามปูหลุดอยู่ที่80 บาทนะคะต้นนี้อยู่ที่100 บาทนะคะอันนี้จะเป็น คาซูร่านะคะหรือว่า เศษ คาซูร่าใบด่างนะคะหรือว่าเศรษฐีดูดซับนะคะ อยู่ที่100 บาทนะคะในกระถางดินเผา150 บาทค่ะแล้วก็ส่วนกุหลาบหินต้นนี้อยู่ที่150 บาทนะคะ ต้นนี้อยู่ที่100 บาทนะคะอยู่ที่100 บาทอันนี้อยู่ที่70 บาทค่ะ ส่วนคลิปต้นนี้อยู่ที่80 บาทนะคะคลิปอยู่ที่80 บาทแล้วก็ขนนกตัวนี้นะคะอยู่ที่70 บาทเหมือนกันอันนี้จะเป็นขนแกะนะคะขนแกะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นคาซูร่านะคะคาซูร่าตัวนี้80 บาทนะคะ ยูโฟเบียค่ะยูโฟเบียตัวลายแบบนี้นะคะอยู่ที่80 บาทเช่นกันนะคะ วาสนาค่ะวาสนา เดี๋ยวแม่ค้าลืม วาสนาราชินีสามสีค่ะตัวนี้นะคะอยู่ที่180 บาทนะคะสำหรับ EP นี้แล้วก็ตัวนี้อยู่ที่250 บาทนะคะ แล้วก็สำหรับต้นนี้นะคะต้นนี้ หน้าวัวใบหัวใจนะคะ อยู่ที่250 บาทนะคะอยู่ที่250 บาทน้องอยู่ในกระถาง8 นิ้วนะคะ แล้วก็ หูช้างนะคะหูช้างด่างเหลืองนะคะในโอ่งดินเผานะคะอยู่ที่400 บาทนะคะ ส่วน บอนกระดาษนะคะบอนกระดาษอยู่ที่200 บาทนะคะ พรมค่ะตัวนี้แม่ค้าไม่ทราบนะคะว่า ดอกเขาสีอะไรนะคะแต่ว่าสีสวยมากเลยนะคะแม่ค้าเลี้ยงแดด ลำไรนะคะเลี้ยงแดดลำไร50 บาทนะคะแล้วก็สำหรับบีโกเนียค่ะบีโกเนีย เดี๋ยวถ้ามีหอยมานะคะถ้ามีหอยมารบกวนก็คือน้องตุยเลยนะคะสำหรับบีโกเนียแม้แต่น้ำลายเขานะคะแม้แต่น้ำลายเขาก็เป็นพิษนะคะ หอยทากเดี๋ยวแม่ค้าต้องจัดการแล้วค่ะรู้สึกว่าจะมาทำลายบีโกเนียแล้ว แม่ค้าให้50 บาทนะคะ ส่วนพรมตัวนี้ดอกสีเหลืองนะคะอันนี้ก็50 บาทเช่นกันนะคะ แล้วก็ออมทองค่ะออมทอง50 บาทนะคะ ออมทอง50 บาทหูช้างค่ะหูช้างด่างเหลืองนะคะหูช้างด่างเหลืองใบมีตำหนินิดนึงอ่ะ ให้100 บาทนะคะกระถางละ100 บาท แล้วก็ส่วนต้นนี้นะคะต้นนี้จะเป็น ว่านพญาลิงดำนะคะว่านพญาลิงดำว่านพญาลิงดำ แม่ค้าให้กระถางละ80 บาทนะคะกระถางละ80 บาทนะคะสำหรับว่านพญาลิงดำนะคะ แล้วก็โชคเก้าชั้นต้นนี้นะคะอยู่ที่ 4,900 บาทนะคะ 4,900 บาทนะคะ ส่งฟรีนะคะ 4,900 บาทจะส่งฟรีค่ะ ค่ะแล้วก็สำหรับอันนี้ก็จะเป็นไลพินร่านะคะอยู่ที่ต้นละ200 บาทนะคะอันนี้ขอ FC รับหน้าร้านนะคะขอ FC รับหน้าร้านเดี๋ยวเวลาน้องเขา เข้าสีแล้วนะคะกัดสีแล้วก็สวยกว่านี้อีกนะคะอันนี้ก็คือน้องยังฟอร์มน้องยังไม่โอเคนะคะแล้วก็ส่วนตัวน้องหน้าสีชมพูนี้นะคะแม่ค้ามีต้นเล็กแบ่งปันนะคะ นี่ค่ะแต่ว่าหน้าน้องยังไม่เข้าสีนะคะหน้าน้องยังไม่เข้าสีอยู่ที่150 บาทนะคะสำหรับต้นเล็กนี้นะคะ แล้วก็ส่วนต้นนี้นะคะแบ็คโครอนนะคะแบ็คโครอนอยู่ที่ต้นละ100 บาทนะคะก็ขอ FC รับหน้าร้านนะคะส่วน เฟิร์นนะคะเฟิร์นก็ขอ FC รับหน้าร้านนะคะ ว่านเสน่ห์จันทร์ แดงโบราณนครนะคะ100 บาทห่อหุ้มรากส่งนะคะส่วนโกเมนค่ะโกเมน100 บาทห่อหุ้มรากส่งนะคะแล้วก็เล็บคุดค่ะเล็บคุด150 บาทนะคะรับหน้าร้านนะคะ แล้วก็สำหรับอันนี้อยู่ที่180 บาทนะคะ ราชินีนะคะ วาสนาราชินี3สีนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ300 บาทส่งฟรีนะคะ300 บาทส่งฟรีภูบราซิล3สีค่ะ250 บาทนะคะ แล้วก็ ต้นนี้นะคะรับหน้าร้านนะคะต้นนี้อยู่ที่80 บาทรับหน้าร้านนะคะรับหน้าร้าน มากันที่ กระดิ่งนางฟ้านะคะ กระดิ่งนางฟ้าน้องกำลังเป็นดอกเลยนะคะ น้องกำลังเป็นดอกเลย นี่ดอก ต้นเล็กนะคะ แต่ว่าน้องมีดอกแล้วนะคะ เพราะว่าน้องเป็นกิ่งตอน นี่นะคะ ดอกกำลังมาเลยนะคะ อยู่ที่ถุงละ70 บาทนะคะ ถุงละ70 บาท นี่นะคะ ถุงละ70 บาท ส่วนกระรำม่วงนะคะกระรำม่วงกระรำม่วงในเข่งนะคะ ในเข่งอันนี้ก็คือเป็นไม้โชว์เป็นได้ทั้งไม้โชว์นะคะ แล้วก็เป็นไม้ กินได้นะคะ อยู่ที่150 บาทนะคะสำหรับในเข่งนะคะ ค่ะแล้วก็สำหรับไม้นะคะ ไม้แดดทั้งวันนะคะ ไม้เลี้ยงแดดทั้งวันต้นนี้จะเป็นต้น นีออนนะคะนีออนใบสวยมากเลยนะคะอยู่ที่กระถางละ150 บาทนะคะ ส่วนผักเคลค่ะ ผักเคลสีม่วงนะคะ ผักเคลสีม่วง ขอ FC รับหน้าร้านนะคะ ขอ FC รับหน้าร้าน อยู่ที่ต้นละ100 บาทนะคะสำหรับผักเคลนะคะ แล้วก็กระหล่ำม่วงนะคะ น้องเป็นไม้ที่ ต้องการแสงนะคะ อันนี้ก็คือน้องได้แสงทั้งวันนะคะ สีสวยมากเลยนะคะ ถ้าน้องได้แสงทั้งวันนะคะ สีเขาจะสวยมากเลย ในกระถางนะคะ ในกระถาง 11 นิ้วนะคะ แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่กระถางละ80 บาทนะคะ ก็คือเป็นได้ทั้งไม้ประดับนะคะ แล้วก็ไม้โชว์ เป็นได้ทั้งไม้โชว์ไม้ประดับ แล้วก็เป็นไม้ทานได้นะคะ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นมะเดื่อ ยักษ์มาเลนะคะมะเดื่อยักษ์มาเลอยู่ที่ถุงละ200 บาทนะคะ ถุงละ200 บาท ตอนนี้เป็นไม้ที่ค่อนข้างจะหายากนิดนึงนะคะสำหรับมะเดื่อนะคะ หรือว่าฟิกนะคะอยู่ที่ถุงละ200 บาทนะคะสำหรับมะเดื่อยักษ์มาเลนะคะ แล้วก็สำหรับ เฟื่องฟ้านะคะ เฟื่องฟ้าในกระถาง8 นิ้วนะคะ อยู่ที่กระถางละ80 บาทนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะต้นนี้ อยู่ที่100 บาทนะคะต้นนี้อยู่ที่100 บาท อันนี้ก็จะเป็นปลีกหางกระรอกนะคะ อยู่ที่100 บาทนะคะ ส่วน ฤาษีผสมนะคะฤาษีผสม อันนี้จะเป็นแม่พันธุ์นะคะ แต่เดี๋ยวขอโชว์ก่อนค่ะ นี่สวยมากเลยนะคะ อันนี้แม่ค้าตัดไปหลายรอบแล้วก็จริงๆ ถ้าเขาใบเขาใหญ่กว่านี้นะคะ สีจะเข้าสวยกว่านี้อีกนะคะ อันนี้ก็คือแม่พันธุ์นะคะ อันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์นะคะ แม่ค้ายังไม่ได้ทำจำนวนนะคะ แม่ค้ายังไม่ได้ทำจำนวนค่ะ ส่วนในกระถาง 11 นิ้วนะคะ แม่ค้าขายอยู่ที่กระถางละ100 บาทนะคะสำหรับฤาษีผสมค่ะ โป๊ยเซียนค่ะโป๊ยเซียนดอกเล็กนะคะโป๊ยเซียนดอกเล็กอยู่ที่กระถางละ100 บาทนะคะ แล้วก็ส่วนต้น ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็จะอยู่ที่กระถางละ80 บาทนะคะ แม่ค้าลืมชื่อค่ะ สวยมากเลยนะคะ น้องเป็นไม้แดดนะคะ เลี้ยงแดดทั้งวันนะคะ ถ้าน้องได้รับแสงทั้งวันนะคะ สีใบน้องจะเข้า สีชมพูแบบนี้นะคะ สีชมพูแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็แม่ค้าเริ่มเอาออกแสงนะคะ สีก็เริ่มเข้ามาแล้วนะคะ หลังใบน้องจะเป็นสีม่วงสวยมากเลยนะคะ แล้วก็สำหรับสนนะคะ สน FC ท่านใดสนใจนะคะ รับหน้าร้านนะคะ รับหน้าร้านนะคะ แล้วก็สอบถามราคาเพิ่มเติมได้นะคะ เบอร์โทรติดต่อแม่ค้านะคะ 0619675933 เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะคะ FC ท่านใดนะคะ สนใจไม้จัดสวนนะคะ ไม้จัดสวน อันนี้ก็ขอ FC มาหน้าร้านนะคะ มาหน้าร้านค่ะ แล้วก็มีไผ่ด้วยนะคะ นี่นะคะ สวยมากเลย ค่ะสำหรับEP นี้นะคะ ก็ฝากท่านผู้ชมนะคะ ฝาก FC ทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับEP นี้ก็สวัสดีค่ะ